สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดสีชมพูนะครับ ใกล้ๆกับ ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ของมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในมัสยิดสีชมพูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ มาในช่วงของที่เขากำลังละหมาดกันพอดีนะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้านะครับ ถ้ามองออกไปจากมัสยิดสีชมพูนะครับ ก็จะ มีรูปธงชาติมาเลเซียนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ สถานศึกษาแล้วก็กระทรวงต่างๆนะครับ สำหรับกระทรวงต่างๆ ก็จะอยู่ ฝั่งนู้นเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปที่มัสยิดนะครับ ภายในมัสยิดก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูป สำหรับผู้หญิงนะครับ ที่จะเข้าไปในมัสยิดจะต้อง ใส่ ชุดคลุมเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ จะสังเกตข้างหน้านะครับ สีชมพูนะครับ นี่ครับ สำหรับผู้หญิงจะแต่งตัว เสื้อคลุมนะครับ เข้าใจว่าเป็นแม่มดนะครับ
Hello? To get the rope
อ๋อ
to go inside.
ตอนนี้ผมแปลงโฉมแล้วนะครับ พอดีผมใส่กางเกงขาสั้นมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องให้มาใส่เสื้อคลุมนะครับ ชุดคลุมนะครับคล้ายๆชุดคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ สำหรับ ผู้หญิงแล้วก็ ผู้ชายนะครับ ที่ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ จะต้องมา ใส่ชุดคลุมนะครับ เสื้อคลุมที่นี่นะครับ เขาบริการให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ภายในมัสยิดสีชมพูก็ โหยิ่งใหญ่มากครับ บริเวณรอบๆนะครับ เข้าไปข้างในต้องถอดรองเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะถอดรองเท้าแล้วผมก็จะ เข้าไปถ่ายดู ภายในนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตัวมัสยิดสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามัสยิดก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ครับนี่คือ ภายในของมัสยิดนะครับ
Sir. Sir. Yes.
เมื่อสักครู่ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ มาบอกว่า ต้องเข้าทางนี้นะครับ นี่คือภายในมัสยิดสีชมพูนะครับ
الله أكبر الله أكبر.
พอดีเขาละหมาดกันพอดีเลยครับ
الله أكبر الله أكبر.